โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็มาอยู่กันในเกม The Devo ซึ่งไปทำการหามันใน Steam แล้วเนี่ย และกูไปทำการดูรีวิวกับ gameplay มาคร่าวๆเป็นเกมผีแนวแบบว่าตรงกับพวกเราเลยก็คือค่อนข้างที่จะ jump scare มั่วซั่วเลยนะ <laughs> ก็น่าจะเป็นเกมที่แบบว่าตอบโจทย์เลยจริงแล้วก็มีตัวละครให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็แต่ละตัวมันก็จะมี status ต่างๆ แตกต่างกันไป แต่ว่าเราไม่สนใจพวกนี้นะเราจะทำการมาเสพบรรยากาศกันส่วนระดับความยากเป็น medium และกันปานกลาง โอเคไปกันเถอะพวกเรา let's go เร็วดีนะ
ทำไมเกมที่ jump scare มันก็ถึงเหมาะกับเราได้วะ
เพราะว่ามันจะได้โดนกันหลายๆคนไง มันเหมือนกับ Demonologist ไงเข้าใจป่ะจะได้แบบเฮ้ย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 กันหน่อยอ่ะอุ้ยดูดิมุมบนขวามี map ให้เลยเขาทั้งง่ายเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ cutscene เราต้องดูไหมไม่ดูใช่ไหม
ไม่ดูอ่ะ
ผม skip ไปแล้วอะ
กู skip ไปแล้วพี่พีเล่นตัวไหนอ่ะตัวผู้หญิงเหรอ
เออเนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
โอเคไปเกณฑ์เล่นตัวผู้ชายโอเคโอเคตรงนี้มีนาฬิกามีไอ้นี่เฮ้ยนี่มันมาเก็บ
เก็บแมวได้ไหม
EMS พวกนี้ดิเฮ้ยเปิดใช้งานได้เลย Curse Level 93 เลยเว้ย level 104 โอเคเฮ้ยเอาเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> เอาเลยเหรอวะ
อะไร
ไอพี่ไปลงกับปุ่ม
ไหน
R ดิ อัตราการเต้นหัวใจของพวกเรา
เฮ้ยเปิดไว้สองมือเลยดูบังหน้าจอตัวเอง
เฮ้ยขอดูดิ เฮ้ยเหมือนวิญญาณบอกกูเห็นอะ
ใช่เหรอ
แต่คือกล้องที่กูถืออยู่มันมองเห็นแบบโคตรสว่างแล้วก็จับความร้อนอะ
ไหนลองจับที่ตรงไหนมีความร้อนบ้างอะไปเกณฑ์เมื่อไหร่จะมาพวกพี่ไม่กล้าเดินว่ะ
เอาเหรอโอเคผมมาแล้ว
กูกล้าเดินกูไม่เคยกลัวผี
ไป
ระวังนะระวังร้อง
กดเมาส์กลางไปใช้ ability
เฮ้ย ability เฮ้ยเฮ้ย ability เลยอะไรร้องอะไรกูกด skill
ลองอะไรพี่
ไม่มันเป็นภาพในจอกูเห็นคนเดียวอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ตอนจะกดใช้ ability เป็นภาพเด็ก
ไม่มันอยู่ในกล้องกูเว้ยกูเห็นอยู่คนเดียว
อ๋อแสดงเจอผีแล้วจะเปิดให้เห็นคนเดียวทำไมอ่ะ
เอาเหรอ เจอพี
จับวิญญาณเลยกูจะถ่ายรูปมัน
มันมีสัญญาณ paranormal เมื่อกี้หายไปแล้ว
แต่เมื่อกี้มันบินมา
เฮ้ยเราอาจจะต้องไปบ้านเราไปวิ่งไปบ้านหลังนั้นเลยไหม
ไปเลย
เคลียร์พีเขาจะตามเรามาทันไหม
ไหนมึงอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอ้า
<laughs>
เนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ยวิ่งมาดิทำไมชอบวิ่งคนเดียววะ
เอากูตามมึงอยู่
กูบอกอะไรครับแล้วเกมผีให้วิ่งตามเบรกเกตอ่ะ
กูพยายามแบบว่าหาอะไรบางอย่างในจอ
เฮ้ยนี่มันหลุมศพเลย
โอ้ยเอาแล้วล่ะกูว่า
อะไรพวกมึงรู้ได้ไงว่าบ้านต้องมาตรงนี้วะ
ไม่รู้วิ่งมาเฉยๆ
ก็ ผมวิ่งตาม minimap อะเฮ้ยที่นี่มี paranormal pumpkin เป็นผีฟักทอง
เฮ้ยผีฟักทองเหรอ
โอ้ยใน จอถ่ายรูปกูกระตุกมากเลย
เฮ้ย
ถึง
ไอ้เหี้ยมันบอกว่า curse level 700เลยเวล700เลยวะเปิดใช้งานเรดาร์เรดาร์นี่ทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ยเรดาร์เหี้ยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันบอกว่ามาเล่นกับเราสิอยากเล่นกับเราหรือเปล่า
ได้ดิ เล่นกดอะไร กดอะไรเล่นวะ
<laughs>
เอามึงไปไหนอะ
It's time to play นี่กูอยู่ข้างมึงเนี่ย
อ๋อ
ถึงเวลาเล่นแล้วมันบอก
เล่นอะไร
เออ กูไม่อยากเล่นกับมึงอะแต่กูอยากโดนเล่นว่ะ
ตรวจ <laughs> ปากดี
<laughs>
ปากดี
มันต้องทำกุญแจทำ puzzle เนี่ยไอชื่อหกคนเนี่ยเราต้องหาหลุมศพมัน
อ๋อไปดีแล้วก็หาดิหาเลยโอเคครับทุกคนถึงตรงนี้นะครับมันจะให้เราทำการหาชื่อหลุมศพแบบเรียงสุ่มไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าผิดเนี่ยมันจะต้องไปเริ่มใหม่เลยซึ่งมันค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็เสียเวลานานมากๆเลยฉะนั้นผมจะตัดไปตอนเสร็จทีเดียวเลยนะจ๊ะ
แป๊บนึง เนี่ยแล้วก็กุญแจก็จะโผล่นี่ไง
เชี่ย
มีใครถือได้ไหมกุญแจนี่
กูเองเอาถือไม่ได้
แต่ว่ามันแค่ผ่านเฉยๆป่ะ
น่าจะผ่านได้เฉยยังไม่ทันยังไม่ให้ใช้เปล่า
เอออาจจะต้องไปทำพิธีที่อื่นงั้นเราไปทำที่อื่นต่อเลย
ไปทำพิธีที่อื่น เอาประตูมีปัญหา <laughs> มึงก็ออกทีละคนดิปะโถ เราต้องการจับสแกร์น้อง
ทางที่เราวิ่งไปมันเป็นสีแดงแบบแดงเลยแดงก่ำเลย
ใช่
เอา
ระวังอันตรายนะ
ใช่ที่นี่มี paranormal object มีของที่ผีสิงอยู่
เฮ้ยมันอยู่ในบ้านแน่นอน
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวมันต้องทักทายแน่นอน
นี่แหละโดนแล้วล่ะ
ไฮ
มันบอกว่าให้กด C เพื่อนั่งแสดงว่ามีตัวอยู่ที่นี่
กด C มานั่ง
เฮ้ยเฮีย
แสดงว่ามีตัวอยู่ที่นี่ เฮ้ยมีเสียงด้วย
ใครวะ
มันบอกว่าให้หาเทียนแล้วขึ้นไปชั้นบนคุณต้องใช้มัน
เดินไปดูไหม
น่ากลัวเนาะ
มันอยู่ด้านซ้ายเรามือเราเนี่ยเองเสียง
เออ
<laughs> น่ากลัวน่ากลัวมากเลย
ใครก็ได้ถือเทียนนี้กันที
เออบุมเหือพี่ไม่ว่าง
มันบอกว่าถือเทียนนี้ขึ้นไปชั้น
พี่โวยวายจังวะไหนมึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโมโหแล้วเหรอ
แป๊บนึง มันบอกว่า
<laughs>
ถือเทียนนี้ขึ้นไปที่ชั้นบนคุณต้องใช้มันในการฉันทำการปิดประตูที่ห้องออฟฟิศเอาไว้มีกุญแจอยู่ในนั้นก
โอุเค
ญแจ โอเคถ้างั้นพี่ขึ้นไปชั้นบนกันเลยสองคนเดี๋ยวผมตาม เดี๋ยว
<laughs> ไอ้เหี้ยมันขู่กู
ผมอ่าน
<laughs> มันขู่กูเมื่อกี้มึงให้กูไปอีก
เดี๋ยวผมอ่านข้อมูลให้
อ่านก่อนก็ได้พวกพี่ไม่รีบ
ประมาณว่าเราต้องไปทำลายยันหน้าประตูออฟฟิศมันทำลายเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องเอาเทียนนั้นวางเอาไว้บอกมันบอกอะไรเรามากกว่านี้ไม่ได้โอเคถ้างั้นก็แค่ขึ้นไปเปิดประตู
เอาเลย ไอ้อยู่เฉยๆก็เอา
เอ้ยไม่เฉยสุดเลยทุกอย่างในจอสว่างมากเลย
ใช่ดีเลยเด็กๆดูง่ายไงผู้ใหญ่ดูดี อะไรอะไรอะไร
มันเป่าลมใส่แล้ว
เหม็นเฮีย
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วถ่ายเลยถ่ายเลยไม่น่ากลัวเลย
ไปนี่ไง
เข้าเลยประตู
เข้าเลยประตูนั่งเลย
โอ้ ย ว้าว
<laughs>
โคตรเจ็บเลย
พี่กดเมาส์กลางพี่มีมาตากดเลย
อมตะอมตะ ออกนอกบ้านเลย
โอ้ <laughs> ไปละ
กูวิ่งตามมันอยู่เนี่ย
มันตามผมอยู่
ผีแม่ชีเนี่ย ให้ตามไม่หยุดเลยอ่ะ
บุ้ม
อะไร
ห้องนี้เลย
เอา
โดน
เฮ้ย
ต้องโดดออกมาต้องโดด
จี เรียบร้อยไอ้น้อง
ทำอะไรไม่ได้หรอก ออกไป
<laughs> นูบ เจอกูกดใช้งาน ability เข้าไปเฮียเพิ่มเติม ability เลย
พี่
เฮ้
พี่
ย
อมตะกูอมตะตีกูดิ
ออกมาพี่ ออกมาได้เปล่าไอ้นูบ
มาได้เปล่ามาได้เปล่า
เอาบักเลยเอาปิดผนึกซักอสูรเลยไปเกหาไปน้อง
โอเค
ปิดผนึกแล้วไอ้เหี้ย
แต่เสียงเพลงมันหายไปแล้ว
เอาบูม
เฮ้ยเอาค้างเล
คือเลยยืนถ่ายรูปเลยแชะ
ยเยอะ ดูดิเอเมเวลเท่าไหร่วะ
อ๋อโอเคผมกำลังจุดเทียนมันต้องจุดให้ครบ7 อัน
อ้าว ไอ้บูม
อะไรแล้วแม่
เอากูตกนรกเลยเอา
หมายความว่ายังไงวะไม่เข้าใจ
ถ้าพี่จะกลับมายังไง
แล้วกูกลับไปยังไงอ่ะ
ถ้ามันเลยอย่างเดียว
มันไม่พักเลยกูไม่กล้าเข้าไปแล้วเนี่ย
5 minutes later.
หาเทียนสุดท้ายครบแล้ว
เฮ้ยสวย
ขึ้นไปชั้นบนเดินชั้นบน
เจอกันบนแต่กูกำลังอยู่กับไอ้เหี้ยได้อยู่เลย
<laughs>
โอ้เอาไปเก็บทำไปเลยกูปิดผนึกมาให้อะ
เอา
เอาหายไปเลยมันหายไปเลยหายไปแล้ว
ผมได้กุญแจมาแล้วเราสามารถเข้าบ้านหลักกันแล้วถ้าผมว่า
บ้านหลักอยู่ไหนอะ
โอเคบ้านหลักอยู่ไหนอยู่ตรงกลางเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่พี่ดูนี่กุญแจมีควัน
ไอเรดาร์นี่คืออะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เวนกรรม ไว้ตรวจจับผีเหรอ
แล้วทำไมถือแล้วกูถึงมีเรื่องสยองขวัญเกิดขึ้นกับกูวะไปดีกว่าโอเคไปพวกเราไปไหนกันต่อดีต้องไปบ้านหลักเหรอ
<laughs> แล้วพี่พีอะ
พี่พีอยู่ไหนอะ
กูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
โอเค
เราต้องไปรับเราต้องรับพี่พีกัน
รับพี่พีก่อนวิ่งมาพี่พีระวังเจอระหว่างทางร้องนะ
ไม่มีทางอ่ะกูมีเรดาร์ไอ้เหี้ย
แล้วเรดาร์มันช่วยไม่ให้ jump scare ไงวะ
เกมโคตรเหี้ยเลย
ทางที่ผม
โอ้ แม่งเอ้ย
เมื่อกี้กูพูดไม่ทันจบพี่พีโดนเลยก็เหี้ยเลย
แม่งพุ่งเข้ามาหน้ากูโคตรเหี้ยเลย
เนี่ย พี่เดินไปตรงนี้แล้วพี่จะเห็นมันไม่รู้มันไปยัง
ไหนวะ
สายตาผมเห็นว่าผมมี
ไหนวะ
skill
เก็บแม่กูมองไหนอะมองเลยกูมองไม่เห็น
น่าแม่เห็นเงาแล้วเห็นเงาเนี่ยแต่ตอนนี้เริ่มเห็นเงามาแล้วเห็นไหมข้างหน้า
เอาเราเดินไปไหนก็รู้อะกูยังไม่เห็นนี่อะไร
กู ดูในกล้องอ่ะบู
เออกูเห็นแล้ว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 
ดูไหม
เฮ้ย
คิดว่ามันจะไล่เราไหม
เฮ้ย หมอบดูก่อนว้าย ไอ้วิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลย
ไปดีกว่า
กูวิ่งตามไปเกณฑ์แล้วเฮียไม่โลเลแล้วเดี๋ยวโดน
เฮ้ยพวกมึงข้างหน้ามีอีก2จุดอ่ะมันกูมีเรดาร์
มึงวิ่งตามมาแค่นั้นแหละแค่วิ่งตามมา
ไม่ ถ้าเกิด อะไรขึ้นเราก็
เราก็ลองเลย
<laughs> ตัวหายตัวมัน
รอเว้ย
เบเกตจะวิ่งผ่านป่านี่มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
กูหาพวกมึงไม่เจอ
เอาเรียบร้อยเอากูหลงแล้วนี่กูเจอแล้วไปพี่พี
ไม่รู้ว่าตรงนี้บ้านหลักหรือเปล่านะ
อ้าวพี่บีไม่มา
เอาอยู่ไหนอะ
อ้าวกูว่าแล้วทำไมวะ
แถวนี้
ทำไมชอบไม่วิ่งมาวะ
ไม่กูหาไม่เจอกูดูแต่ภาพในกล้องอะ
5 minutes later.
เฮ้ยพี่บุ้มกลับมาที่บ้านเดิม
พี่กลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
นี่มันเข้าหลังบ้านได้
อ๋อเหรอโอเคไป
เฮ้ย
ลองเปิดเลยหลังบ้านเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยมันอยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
ใช่เหรอ
กูดูผ่านเรดาร์มันกำลังวิ่งมาเอาแล้วมันก็หายไปแล้วอะ
มึงขับกลับเข้าไปกลับเข้าไป อ้าวเดี๋ยวมันก็นี่ไงมาแล้วเนี่ย
มันเลยใส่แถวนี้
ไอ้นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเราเลยนอกบ้านนอกบ้าน
ไปดูดิ
เฮ้ยตัวมันเริ่มเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันพยายามจะเข้ามาด้วยอะ
คนเป็นกรีดใส่เลย
หน้าตาเป็นไงวะขอดูหน่อยดิ
ตัวใหญ่เท่าบ้านเลยอะน่าจะเป็นตัวที่อยู่ในโรงพยาบาลเมื่อกี้มันตามเรามาเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่ามันตัวใหญ่มากเลยบูมมันตัวใหญ่เท่าบ้านเลยอะ
แล้วเราไม่เห็นมันได้ยังไงโอ้เสียงโคตรดังเลยอ่ะ
พี่ไปดูหน้ามันในชั้นสองเลย
ดูหน้ามันชั้นสองได้เหรอ
มันจะมาอยู่เงี้ยเดี๋ยวพี่ดู เดี๋ยวมันหน้ามันจะทะลุมานิดหน่อย
เฮ้ย
Bad design ทำไมถึงดีไซน์ผีตัวใหญ่ขนาดนี้วะ
เฮ้ยเปิดใช้งาน ability เลยเอาดิกูวิ่งโคตรเร็วไอ้สัตว์
กลัว เฮ้ยพี่บูมไปโคตรไกล
เฮ้ยเรื่องวิ่งก็บอกเลยนั่ง
พวกมึงอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไร
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมวะทำไม
ไอ้กูวิ่งตามมาแต่วิ่งไม่ทันมึงแค่ตะกี้
ไอ้เหี้ยมึงมันไม่ทันอะไรสักอย่างเลยมึงมาขวาแมปอะบ้านขวาสุดเลยอะ
เฮ้ยนี่เหรอที่ทำพิธีมีโคมีกระดูกเลย
เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะมันกลัวกูอะ
มันน่าจะออกระยะอะพี่มันไม่ได้กลัวมึงหรอกกลัวมึงคนกลัวตัวเองนะที่วิ่งไม่ทัน <laughs> กูโคตรเบื่อเลยอะเขามาพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
5 minutes later.
มันบอกว่าที่นี่ผีมันล่องหนต้องใช้เครื่องดูอุณหภูมิของพี่พีกล้องพี่พีในการส่อง
เอ้ยกูถนัดเลยของเงี้ย
ยังไงพี่พีมาละมันอยู่
บูมไปดูไหมคนดูได้เห็นไง
เออเอามาดูมา
มันอยู่ซ้ายมือเนี่ยล่าสุดคือมันอยู่ประตูซ้ายมือมันพี่ลองหั
มันจะเป็นวาบๆสว่างๆอ่ะ
นซ้ายไป
เออเนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้กูแล้วเนี่ยเอาเดินผ่านเลยโอ้ยน็อกเลย
โอ้ย
อ๋อ
น็อกเลยโอ้ยดูโดนวับออกมาเออ
อ๋อคือเราต้องห้ามแตะมันเหรอ
อ๋อมันผลักเรามาจากบ้านแล้วมันอยู่ไหนกูก็ไม่รู้
ก็ให้พี่บูมดู
อ้าวไม่บอก
เชี่ย
ไม่บอกเลยว้า
กูเกลียดการทำอย่างนี้ว่ะ
ว วาบเลย
โอ้ บิดคอเลย
86R
ไอ้นี่ก็พูดแต่รหัสอยู่นั่น
ไม่รู้เรื่อง
ผมก็พยายามแก้ไขปริศนาอยู่เครหัสหน้าครบแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต้องมีสักคนหนึ่งล่อข้างล่างให้มันมาข้างล่าง
ก็ต้องเป็นกูแหละ ไอเนี่ยมันมีไอระเหยอยู่เนี่ยมันดูได้นะเว้ย
เออ มันมีไออยู่หรือเปล่าเล็กๆเห็น
เออ
เราไปซ้ายหน่อยพี่
มันไปซ้ายแล้วมันไปซ้ายแล้ว
โอเค ผมขึ้นละขึ้นไปแก้ไขปริศนา
มันอยู่ไหนแล้ววะ เอาหายไปแล้วหายไป
เออเมื่อกี้มันสัมผัสกูอะ
อ๋อเดี๋ยวมันอยู่หน้าประตูพี่ออกไปดิ วับเลยวับเลยเยี่ยมวังเออสรุปบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยต้องวิ่งกันต่อเกมแม่งวิ่งกันทั้งวันเลยกูไม่ส่องแท็บเล็ตแล้วนะกูต่อให้
เอาเลย
<laughs> ไอ้ตรงบ้านหลังนี้เราเคยเช็คกันหรือไม่เคยดิ
เออนี่บ้านอะไรวะ
เรายังไม่ได้เช็คเลยตรงเนี้ย
เนี่ยนี่บ้านใหม่
เฮ้ยน่ากลัวหรือว่าจะใช้กุญแจกูวะว้าย เอาเลยออกมา
<laughs>
อะไรวะ
เงียบๆไม่มีเสียงเลยอ่ะ
แกคิดจะออกแกก็ออกเลยเมื่อกี้
มันเป็นผีแม่ชีอ่ะแต่ว่าแกเดินออกมาเงียบๆเลยสมกับเป็นเกมแนวใหม่จริง
เฮ้ยนี่ตุ๊กตาเนี่ย
ไหน
ๆระวังระวังพุ่งใส่นะ
เออระวังนะ
มันให้อ่านอะไรด้วยอะดูดิ
อ่านอะไรได้ด้วย
มันบอกว่า
มันบอกว่าถึง BG ถึงมิสเตอร์ลม
<laughs> ไปเจอลม ไอ้เหี้ยดูกระจอกเป็นบ้าเลย
<laughs> มาบอกว่าเราจะได้เจอกันจากลิลลี่
กูสำรวจบ้านก่อนสำรวจโลกเลย
โอเคแสดงว่าขึ้นชั้นบนละคราวนี้
นี่แหละโดนแล้วล่ะตรงเนี้ย
อืม
เฮ้ย
ตะเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ลิลลี่เมื่อกี้ลิลลี่ไง
อ๋อเมื่อกี้ลิลลี่
มาแบบมึนๆเลยมาแต่เสียงอย่างเดียว
เดี๋ยวกุญแจอยู่ในตัวพี่อยู่ปะ
เอาหายไปแล้ว <laughs> หายไปแล้ว
เอาไม่จริงกุญแจที่เอาไว้เปิด
ไม่ใช่มันไม่เปิดบ้านเลยกูกดเปิดบ้านมันก็หายไปกูไม่ได้กดจีทิ้งด้วยซ้ำเว้ย
อะไร โอเค
ไอ้ยกุญแจรออยู่เนี่ยมาดูดิ
ไหนนะไหนไหนเออเนี่ยกุญแจ
เอากูทิ้งไว้เหรอ
เอาพี่ทิ้งเอาไว้
พี่มัว <laughs> พี่มัวไอ้
มั่ว
พ
รัก
อ quest ตอนนี้ไม่ให้ใช้กุญแจเราต้องไปหาที่ใช้กุญแจปะไปหาดีกว่า เดี๋ยวไปตรงนั้น
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้ยกูเบื่อว่ะไอ้เหี้ยโอเคพี่นี่เบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการเราไม่เล่นทีวีเหี้ยกูจบเลยเหี้ยถามแต่คำถามนี้ไอ้สัตว์ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมมึนๆแบบนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะที่เกม The Devourer อะไรสักอย่างมันชื่อว่าเกมอะไรวะ The Devourer Hunted Soul นะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมผี jump scare แบบมั่วซั่วแบบนี้แล้วก็หลงทางกันง่ายๆก็สามารถมาเล่นกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันใครพวกเราทุกคนต้องขอบคุณขอบใจไปแต่ตะกี้ตรงจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า bye bye จ้าไอ้กูเบื่อจังเลยว่ะที่หลังอย่าพูดคำนี้อีกนะ